สวัสดีครับ เดี๋ยววันนี้ เรามาแปลงของลุงด้องอีกแล้วนะครับ ก็คือ เป็นกระบวนการทำ น้ำส้มควันไม้นะครับ ก็เป็นเตาเผาสำหรับทำน้ำส้มควันไม้ ลุงด้องครับ ทำน้ำส้มควันไม้เนี่ย จะต้อง ทำยังไงบ้างครับ
ก็ วัสดุเราก็หาไม้แถวๆเนี้ยในแปลงเนี่ยมาทำเป็นทำ เผาถ่าน
ก็ตัดตรงแกงตัดแต่งกิ่งอะไรมาก็
ครับผม
มาเผาทำได้ใช่ไหมครับ
กิ่งไผ่มั่งกิ่งต้นไม้ใหญ่ที่มันขึ้นอยู่แถวเดียวเนี้ยรกแล้วก็มารวมมันนะ
แล้วก็มา
ใส่
ใส่ในเตา
เรียงเดิมมาใช้ถัง200 ลิตร
เดิมใช้ทาง200 ลิตรนะครับ ตรงโน้นนะครับ
แต่ทีนี้มันได้น้อยไงมันได้น้อยเสียเวลา
อืม อืม
แล้วก็เอานี้
อันนี้ก็จะได้ถ่านใช้ด้วยใช่ไหมครับ
ได้ถ่านใช้ด้วยถ่านขายด้วย
อืม
แล้วก็ได้น้ำส้มควันไม้
อืม ก็คือเอาใส่ไม้เข้าไปให้เต็มปุ๊บใช่ไหมครับ
ใส่ให้เต็ม
จุดไฟ
ประมาณนี้ให้เหลือ
เข้าตรงไหนครับ
ข้างล่างลงปล่อง ข้างล่าง
ก็คือปล่องนี้ใช่ไหมครับ
อันนี้ปิดไว้
อันนี้ปิดไว้อยู่
ปิดไว้อยู่ปล่องมันจะเข้า
ก็ไม่ต้องเกี่ยวมาหมด
เข้านี้
ก็คือจุดไฟเข้าตรงนี้
เข้านี้
แล้วข้างบนก็มีฝาปิดอยู่โน่น
นี่ ฝาปิดเหล็กปิด
เป็นฝาเหล็กปิด
ฝาเหล็กปิด
ก็คือยกทับเลย
ชัดเลย
อ่า
ไอ้ตัวนี้ก็จะลองตัวรองไม้
ยกทับเลย อ๋อรองไม้สำหรับแย่ไฟเข้าข้างล่าง
ให้มีรูอากาศให้ช่องอากาศ
อืม
ให้มีช่องอากาศ
อืม
ใส่ไปเป็นช่องอากาศ
เป็นตะแกรงรองรับไม้
ไม้วางไม้วาง
สำหรับใต้เตา
ครับ
นะครับสำหรับใต้เตา ก็คือจะรองไม้ไว้ ไม่ให้ไม้มันยันพื้นเนาะครับนะ
ครับ
แล้วก็ ปิดฝาจุดไฟ จุดไฟเสร็จแล้วปุ๊บจุดไฟแล้วทำไงต่อครับลุง
จุดไฟจนไฟมันจะติดข้างล่างอ่ะ
อ่าฮะ
จนกว่าจะไฟควันบ้าที่เขาบอกอ่ะควันบ้าออกอ่ะ
อ๋อมีควันบ้าออกที่ปลายปล่องฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
ปุ๊บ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 
ครับ
แล้ว
อันเนี้ย
ก็จะมีที่รอง
อันนี้อุดไว้อยู่เพราะว่าอะไรครับ
ยัดไปอุดไว้อยู่ไม่ได้ใช้ไงฮะเดี๋ยวพวกตัวเตออะไรเข้าไป
อ่า อ๋อก็คือช่วงหยุดใช้งานก็อุดไว้ก่อน
ครับผม
แต่ถ้าเผาก็คือเปิดท่อให้ควันออก
ครับผม
ควันบ้าใช่ไหมครับ
ควันบ้าขึ้นมาไหลแล้วก็ค่อยเริ่มปิด
ควันบ้าขึ้นมาเมื่อไหร่แล้วค่อยเริ่มปิดหมายความว่าไงครับ
มันข้างล่างมันติดแล้ว
อืม
แสดงว่าข้างล่างติดแล้ว มันจะขึ้นปุ๊บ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 
ลักษณะสีควันสังเกตได้ไหมครับหรือไงครับ
ดำดำเลยดำดำเทาเทาใหญ่ออกมาเลยปุ๊บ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 
ถ้าอย่างนั้นก็คือปิดตรงไหนครับ ปิดรู
ปิดข้างล่างครับ
ฝั่งจุดใช่ไหมครับ
ปิดล่างกันปิด
อ๋อ
จุดแล้วก็นี้ให้มันเผา
ปิดข้างล่างฝั่งจุด
ค่อยๆเผาไปเรื่อยจนควันออกนิ่งไม่มีแล้วนิ่งๆ
อ่า
ฟัน
แสดง
เขียวๆเลย
แสดงว่าเริ่มติดแล้ว
อ
ทีนี้เราก็ทิ้งไว้เราก็คำนวณสมมติว่า
ืม
ในปากเตา
มันจะใช้กี่ชั่วโมงเราต้องคำนวณอยู่ที่
เตานี่
ถังที่เราจะใส่สมมุติว่า
อือฮึ
เราจะเผาสัก8 ชั่วโมง
อ่ะฮะ
ถึงมาปิดเพื่อจะให้มันดับอะไรเงี้ย
อ
คือมันแล้วแต่
ื ม
โอ้ยแต่เวลาเอาถ่านยากต้องลงไปเลย
ถังแล้วแต่ ไหน <laughs> ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรไม่สูงมาก
ไม่สูงมาก
ไม่สูงมาก
โอ้ยสะดวกกว่านั้น
สะดวกกว่าถัง 200 ลิตรใช่ไหมครับ
นั้นน้อย น้อยเดี๋ยวแล้วไม่
ที่บ้าน ทำมันเนี้ย
ครับ
ได้ไม่เท่าไหร่หรอกทางของไว้เนี่ย
อืม แล้วขั้นตอนการเอาน้ำส้มควันไม้อะครับลุง
ก็มันจะมีปล่องของมันอยู่ปกติจะมีปล่อง อันนี้ปล่องมันแตก ผมก็จะต่อ
อ๋อปล่องแตกอยู่ยังไม่ได้ซ่อมนะครับ
เดี๋ยวมันมีเจ้าของปกติมันจะมีท่อเนี่ยวางนี่ไง
อืม
ปึ๊บ
อ๋อ
มันขึ้นป๊อกป๊อกผมจะไม้ค้ำอยู่
ก็จะทำมุมเอียงไว้ใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็เจาะแล้วก็ห้อย
อ๋อไม่ต้องใช้ไม้ไผ่แล้วโอ้ที่บ้านยังใช้ไม้ไผ่อยู่เลย
ไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ไม้ไผ่หัด ไม้ไผ่มันลำบากไงหา
หาต้องไปหา
เป็น
ใช้งานไม่สะดวกนะครับนะ
เนี่ยใช้เนี่ยดีสุด
เพราะไม้ไผ่ต้องไป
อืม
แม้บางทีเขาใส่แป๊บไปนะ
ทะลวงมันอีกเนาะ นะ
บางทีใช้แป๊บเหล็กเลยนะ
นะ อืม
อะไรที่อะไร คุกไหนที่ การน้ำดีราชบุรีที่ไปดูใช้แป๊บเหล็ก
อืม
อืม แล้วได้น้ำส้มควันไม้แล้วใช้ได้เลยไหมครับหรือต้อง
ก็มาตั้งไว้ก่อนวางไว้ก่อน
วางไว้นานสักเท่าไหร่ครับ
วาง
พี่น้องแล้วข้างล่างเป็นสามทางหรือว่าทอ
เป็นที่งอรอแล้วเจาะรู
ไม่ใช่สามทาง
ไม่ใช่เจาะรูเลยเจาะรูตูดมันก็งอขึ้นมาแล้วก็เจาะรูให้มันให้น้ำยางไอ้มันไหลลงข้างล่าง
อืม น้อยลงดิน
ก็
ก็ประมาณผมว่าประมาณสัก3 เดือนก็เอามาใช้ได้แล้วมั้ง
อ๋อ3 เดือนแล้วสัดส่วนการใช้อะครับลุงน้ำส้มควันไม้
ตามที่เขาแนะนำมีแนะนำเลย
มีตัวอย่างเหลือให้ไว้ให้ดูไหมครับ
โอ้นี่มันนานแล้วเนี่ย
อืมอันนี้ก็คือทำไว้แล้ว
คือ
เต็มถังเลยกินใช้ได้
กิน กินใช้ได้กิน
อ่า
คือจริงเดี๋ยวไปปิด
มาเป็นแผลนี่ดีมากแล้ว
อ่าคุยต่อได้เลย
คือจริงๆแล้วอ่ะผมว่าที่มันไล่แมลงได้เพราะมันกลิ่นควันเนี่ย
อ
มันเหมือืนไฟไหม้ป่าไงควันแมลงมันจะหนีอ่ะ
ม อ่า อ่า
จริงแล้วมันก็ไม่ค่อยมีผลอะไรอ่ะมันได้กลิ่นมันจะหนี
ครับ อืม
แต่
สัดส่วนการใช้อย่างผสมน้ำใช่ไหมครับฉีด
ครับ
ผสมสัดส่วนเท่าไหร่ครับ
เนี่ยผมก็จะใช้อย่างเงี้ยประมาณ
อัตรา
ถังโยกนะ
ถังโยกก็น่าจะประมาณ20 ลิตรเนาะ
เนี่ยถังโยก20 ลิตรน่ะ
ครับ
ผมจะใช้เนี่ยประมาณเนี่ย
ประมาณฝาหนึ่ง
สิ 3 ฝาเนี่ย
สามฝา
ครับ
สามฝา
ฝาหนึ่ง
สามฝาเล็กๆนะครับ ฝาน้ำสามฝา ก็ถือว่าประหยัดมากนะครับทำใช้เองด้วยปลอดสารพิษด้วย
เพราะมัน เพราะพวกนี้มันมากน้อยไม่มีผลอยู่แล้ว
อืม
มากมันมีกลิ่นมากเลย
เพราะว่ามัน
มันใช้กลิ่นไล่ไง
ไม่มีผลว่า อะไรนะปุ๋ยเค็ม
ไม่มี ไม่ครับ
อ่าใส่มากใส่น้อยก็
ครับ
เข้มข้นมากเข้มข้นน้อย
ครับ
นะครับใส่มากก็เปลือง
นั่นแหละ ใช้มากกับเพื่อน
<laughs> ใส่น้อยก็กินเบาบาง นะ ก็น้ำส้มควันไม้ของลุงสันตินะครับ แกทำเกษตรพอเพียงแล้วก็เกษตรอินทรีย์ปลอดสารทุกอย่างเลยนะครับ
นี่ที่สั่งไปอ่ะไผ่
โอเคครับสวัสดีครับ